แม่จะเริ่มรู้สึกว่า มันมันแข็งแรงไปทั้งลำตัวแม่จะเดินไม่ปวด
เอาพี่โอลองทำวิ่งดิทำทรงนี้แล้ววิ่งเนี่ยเออเอออย่างเงี้ยก็ได้อย่างอย่างเงี้ยง่ายเนี่ย
ไอ้อย่างนี้ก็สบาย ถามว่ามันมัน
ทีเนี้ยอย่างเงี้ยง่ายนะเนี่ยลูกเนี่ย
โอ้ยแม่ยากเยอะอีก
เหรอยากเหรอ
ยากมาก
ไม่เห็นเห็นเขาทำในโทรทัศน์อะ
หรอ ดูง่ายๆนะฟ้า
ดูง่ายแต่ยาก
ดูง่ายอะไม่เห็นยากเลย
ฮะมึงเชื่อพี่ลองวิ่ง
เอาพี่ลองดิ
โอ๊ยสบาย
อ่ะลองดู
เออมันเหมือนง่ายนะเห็นเขาทำอะมันมันไม่น่าจะยากแต่ไม่ได้ลองก็
โอ้ยากป้า
อ่ะลองเอาแพง
เพราะเราอ้วนใช่ไหมเอาขาขึ้นเออช้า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 ๆลูกช้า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 
วิ่ง
โอ้ยต้องอย่าเอาเท้าจิก
ค่อยๆทำเออค่อยๆทำแล้วค่อยเร่ง speed ไม่ไม่ยากไม่เหนื่อย
ตูดจะโด่งมาเอานอนแบนไปอีก ตูดนี่โด่ง
ยังไม่ค่อยเป็น
เห็นไหม เห็นไหม
แต่โอเคกว่าไหมพี่ท่านี้น่าทำเออ ช้าๆ ไม่ต้องเร็วถ้าเร็วจะเหนื่อยลูก
โอ้ยเอาธรรมดา ก่อนอย่าเพิ่งวิ่งขาหย่อนลงไป
น้องยายเห็นเขาทำใจเย็น
เอาสิพี่
หนักมาก
ทำให้เป็นตัวตรง ตัวตรง เอาขึ้นฮึบเออฮึบ
เออ แล้วพอเบื่อท่าก็ทำแบบเมื่อกี้
เอาพอเออแค่นี้แหละ
ทำเหมือนจะวิ่งอะลูก
เนี่ยอันเนี้ยแกนกลางลำตัว
แต่ทำช้าๆเนี่ยทำอย่างนี้สักเดือนนึงอะ
อุ้ยเหนื่อย เหนื่อยเลยเนาะพอหมดไปเนี่ยเหนื่อยจัง
เอาไหนแม่เหนื่อยไหม.